บริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่า ทุกประเภทเลยไม่ว่าจะบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลนะคะสำคัญเลยคือจะต้องไม่เคยมีประวัติการกระทำความผิดตามกฎหมายศุลกากรนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเคยถูกเพิกถอนคือต้องถูกเพิกถอนมาแล้วไม่น้อยกว่า3ปีนะคะถึงจะมายื่นใหม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่เคยมีประวัติการกระทำความผิดหรือการเพิกถอนการอนุญาตในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ หรือเรื่องที่มันกระทบต่อสาธารณะอย่างร้ายแรงนะคะแล้วก็สำคัญเลยก็คือจะต้องผ่านการอบรมตามหลักสูตรตัวแทนออกของที่กรมศุลกากรรับรองแล้วก็ผ่านการทดสอบวัดความรู้นะคะให้เรียบร้อยก่อนที่จะ มาลงทะเบียนและขออนุญาตเป็นผู้ประกอบเป็นตัวแทนออกของได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะคุณสมบัติตัวแทนออกของเพิ่มเติมนะคะตัวแทนออกของเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเรากำหนดเอาไว้ว่าตัวแทนออกของจะต้องเป็นสมาชิกสมาคมเท่านั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยประกาศได้เปิดไว้นะคะว่าเปิดโอกาสเลยว่าปัจจุบันเนี่ยคุณจะเป็นหรือไม่เป็นสมาชิกตัวแทนสมาคมก็ได้นะคะจะไม่เป็นสมาชิกสมาคมก็ได้ก็สามารถเป็นตัวแทนออกของได้เช่นกันนะคะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ ประกาศเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกสมาคมจะสามารถ จะไม่สามารถอิงข้อมูลใบขนสินค้าที่มีราคาเกิน1 ล้านบาทต่อฉบับได้แต่ปัจจุบันเนี่ยได้มี คนที่ยื่นฟ้องตัวข้อนี้นะคะว่าเหมือนมีเป็นการจำกัดสิท